เมื่อ รำติดในห้องเครื่องนะครับ ก็คือให้ถอด ให้ถอดหัวขัดข้าวออก ตัวนี้นะครับ ถอดหัวขัดข้าวออก แล้วเอาแผ่นเหล็กออกมา หลังจากนั้นก็เคลียร์เคลียร์รำออกมานะครับ เอาตะแกรงออก นี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เคลียร์รำออกมาหรือเคลียร์ข้าวสารที่ติดอยู่ในห้องเครื่องแล้วก็ใช้คีม ใช้คีม หนีบ ตะแกรงขัดข้าวนะครับออกมา หลังจากนั้นก็ ใช้เหล็กเขี่ยนะครับที่แถมให้มาด้วยนะครับ เขี่ยรำออกมาให้หมดเลยนะครับ นี่คือวิธีการแก้ไขเมื่อรำติดในห้องเครื่องนะครับ วิธีแก้ไขก็ไม่ยากนะครับ แค่นี้นะครับ หลังจากที่รำเอาเอารำออกเกือบหมดแล้ว ก็สามารถใส่ตะแกรงกลับไปคืนได้นะครับ เขี่ยมาเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับ แต่ถ้าวิธีไม่ให้รำมันติดในห้องเครื่องนะครับ ก็พยายามถ่ายรำออกเข้าไปถุงปุ๋ย ต้องสังเกตด้วยครับว่ารำเต็ม ถุงผ้าอย่างถ้าถ้าใกล้เต็มถุงผ้าก็ให้ถ่ายออกจากถุงผ้าออกสู่ กระสอบปุ๋ยเลยนะครับเนี่ยครับ ถ้าไม่อยากให้มีปัญหาก็ อย่าลืมนะจะให้รำเต็มในในกระสอบข้าวนะครับ โอ้โหเยอะน่าดูเลย อันนี้คือ ลืมจนแบบ จนทะลักเข้ามาข้างในห้องเครื่องเลย อันนี้คือข้อควรระวังนะครับ แล้วก็เปิดให้มันฟรีสักหน่อยนึง ถ้าได้พอประมาณก็ใส่ใส่ตะแกรงขัดข้าวไปเข้าไปคืนนะครับ ให้ตรงร่องริม ถ้าใส่ยังไม่ได้แสดงว่าเมล็ดข้าวติดในร่องริมนะครับ ก็ให้ใช้เหล็กเคลียร์เคลียร์ออกอีกนิดนึง เนี่ยมันจะมีร่องริมอยู่ข้างใน ข้าวติดนิดนึง เราลองใส่เข้าไปดู อ่าตอนนี้ได้แล้วนะครับ หลังจากที่ได้แล้วก็นำแผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กมาประกบกับ ห้องเครื่อง หลังจากนั้นก็นำ หัวขัดข้าว ให้ปรับไปเบอร์ศูนย์ก่อนนะครับ ปรับไปเบอร์ศูนย์แล้วก็ ประกบเข้าไปคืน หลังจากนั้นก็นำน็อตเข้ามาขันทั้งสี่ตัวเลย อ่ะถือ <laughs> นี่นะครับ น็อตอยู่ไหนน็อตน็อต ถือนี่ให้หน่อยแป๊บนึง อ่ะส่องไฟใกล้ๆแล้วอ่ะส่องไฟ นี่ครับ ขาน็อตเข้าไปคืนเลย สี่ตัวรวมๆกัน ก็เป็นอันว่า ใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วครับก็สามารถสีข้าวได้เหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับ